จังหวัดกาฬสินธุ์กันนะคะ เขาก็ได้มีการจัดงานวันคนพิการสากล เชิดชูเกียรติคนพิการที่เป็นแบบอย่างทางสังคม รวมถึงส่งเสริมให้คนพิการสามารถเข้าถึงสวัสดิการภาครัฐได้สะดวกและก็รวดเร็วค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชา จังหวัดกาฬสินธุ์ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2566 โดยมีนางสิริกร ณ ระนอง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายกสมาคมคนพิการทุกประเภทจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมงานค่ะ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตระหนักถึงความสำคัญในการเตรียมความพร้อม รองรับแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของคนพิการในอนาคต รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือตามประเภทของความพิการ เร่งส่งเสริมให้คนพิการสามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการได้สะดวกและรวดเร็ว โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาระบบบริการคนพิการ ควบคู่ไปกับการสร้างเจตคติเชิงสร้างสรรค์ต่อความพิการค่ะ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิธีคิด และเกิดการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างคนพิการแล้วก็คนทั่วไป ว่าคนพิการสามารถดำรงชีวิตอิสระ มีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ และมีความสุขเสมอภาคในสังคมสำหรับการจัดงานวันคนพิการสากลจังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งนี้นะคะ มีการจัดกิจกรรมการอ่านสาร วันคนพิการสากลประจำปี 2566 การมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่คนพิการต้นแบบ การมอบ3ล้อโยกนะคะ และการมอบไม้เท้าสำหรับคนพิการ นอกจากนี้นะคะยังมีการจับสลากมอบของรางวัลให้กับผู้พิการที่มาร่วมงานอีกด้วยค่ะ
ค่ะ